ใช่เลยนะเว้ย ใช่ไหมใช่โคบอล ใช่โคบอลไหม ตกใจดิ ไปแล้วอ่ะ ใช่โคบอลป่ะ ใช่นะ
แต่ตาหูตาไม่ดีนะ
ใช่ ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ นู่นแม่งวิ่งไปนู่นแล้ว มันมาทำอะไรตรงนี้วะ เห็นเปล่า ไปแล้ว นะต้องถามพี่ครับพี่ครับขออนุญาตถามนิดนึงสปีดโบ๊ทที่มาจอดนี้นานป่ะ
เขาวนอยู่3-4 รอบเลย
หรอ
ครับผมเดี๋ยวก็มาอีกพี่มาไวไป
มาทุกคืนเหรอพี่
พี่เขาเห็นพี่เขาเลยขับหนี
จริงป่ะ
จริงเห็นพี่กล้องมา
<laughs>
เมื่อกี้จะขึ้นท่านี้
ตำรวจเหรอ
ไม่ใช่ก็คนที่ขับเรือแตงโม
อ๋อเหรอ
คนขับที่มาแตงโมที่คนขับมาแตงโมเสีย
ปอเหรอ จริงเหรอ
ใช่เขาเห็นกล้องพี่เขาเลย
พี่อำผมปะเนี่ย <laughs> จริงเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กลิ่นไม่ค่อยดีเว้ยเฮ้ย แกล้งลองถามพี่เขาดู มืดหน่อยนะ พี่ผมขออนุญาตถามพี่สิสปีดโบ๊ทที่จอดตรงเนี้ย
อ่าฮะ
มานานยังพี่
เพิ่งจะกลับมาตอนแรกเขาไปนู่นเนี่ยไปสักพักแล้วแล้วเขาเพิ่งจะกลับมา
อ๋อวิ่งไปทางนู้นแล้วก็มาจอดตรงนี้เหรอ
ใช่มาจอด
มาจอดทะเลาะจอดตรงนี้
เห็นมีพวกผมเขาว่าเขาจะเทียบเรือตรงนี้เขามาไล่พวกผมมาตกปลา
หรอเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ไม่ทราบ
เห็นว่าไอ้เนี่ยคนที่
เขาว่าคนขับเรือแตงโมไม่รู้จริง
จริงเหรอ พี่ไม่ได้อำผมเหรอ
อ๋อผมก็ไม่รู้
กดแล้วพี่เห็นไหมเห็นใครไหม อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะไม่ต้องซีเรียส
ระยะเนี้ยมันก็
เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
มากี่คนอ่ะ
สองคนผู้หญิงคน
ผู้หญิงคนผู้ชายคนแล้วเรือเหมือนเรือแตงโมมั้ย
ใช่ใช่เรือแตงโม
หรอ
ใช่
เออมาทำอะไรก่อนมาทุกคืนเลยพี่
ไม่อะ ผมก็มาตกกันบ่อยอ่ะเพิ่งจะมา
แต่เพิ่งเห็นคืนนี้คืนแรก
ผมมาเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขาไปล่องไปตรงเนี้ยคือ
ไปนานไหมพี่
หัวค่ำมาไปนาน ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วเพิ่งจะกลับมาเมื่อสักแป๊บนึงเอง
กลับมาไม่ใช่ไปขึ้นท่านู้นแล้วเหรอบางสีเมืองปะ
ไม่เมื่อกี้เห็นผมเห็นปุ๊บเขาเห็นผมแล้วบู๊ดไปเลย
ใช่รีบไป
ใช่ไหมซัดไปเลยอ่ะ
เออน่าจะเห็นน่ะ ก็อ้าว
เขาเห็นไง
บังไม่อยู่นี่หว่า
ตอนยืนอยู่แล้วอ๋อนั่นก็เขายังถามว่าผมอยู่เลย
ถามว่า
ก็ถามว่าตกปลาเหรอครับ
ใช่คนบนเรือไหม
ใช่
ใช่เลยเหรอ
คนขับอ่ะ
คนขับ
ตัวคนขับอ่ะ
จริงเหรอ งั้นผมไปแล้วพี่ขอบพระคุณมากสำหรับข้อมูล
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ กลับกล้องเหรอ อุตา กลับดีกว่า เดี๋ยวมีปัญหา กลับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ใช่เลยเหรอลูกพี่
เดี๋ยวก็วนมาพี่เขาวน3 รอบแล้ว
แล้วเขาวนมาทำอะไร
ไม่รู้เห็นเขาจอด
หรอแล้วพี่เห็นคนขับใช่คนนั้นจริงเหรอ
ใช่ผมว่าใช่นะ
หรอแล้วเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะขึ้นมาทำอะไร
เขาไม่ได้คุยเขาก็วน
มากี่คน
สองคนมาผู้หญิงคนหนึ่งเขาวน
ผู้หญิงนี่ใช่คนบนเรือไหม
อันนี้ผมมองไม่ชัดแต่ผู้ชายน่าจะใช่ผมว่าก็น่าจะใช่
หรอ หรอ
เขาวนตรงนี้อยู่ตรงนี้
รอเรือหรือปอปลา
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
ไม่แน่ใจเหรอใช่ใช่ไหม
คนบนเรือแน่นอน
แต่เรือนี่เรือแตงโมเลยใช่ไหม
ใช่เรือคันนั้นคันเดียว
ขอบคุณมากพี่สำหรับข้อมูล
นี่ต้องบอกว่าผมบอกว่าผมไป
ผมไม่บอกพี่ก็ไม่ต้องบอกเจอผมนะ <laughs> ไปแล้วครับ